แน่นอนว่าในโลกของเรามันก็มีผู้คนมากมายหลายแบบหลายประเภทนะคะ มีทั้งคนทั่วไปแล้วก็มีที่ทั้งคนที่ร่ำรวย นิสัยหรือว่าความแตกต่างกันในการใช้ชีวิตก็มีหลากหลายเช่นเดียวกัน ทีนี้บางคนอาจจะอยากรู้ว่าแล้วคนที่เขารวยเขาใช้ชีวิตแตกต่างจากคนทั่วไปยังไงหรอ ทำไมเขาถึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยได้ซึ่งชีวิตคนเรามันมีหลายแบบ บางคนอาจจะคิดว่าคำว่ารวยของเขาอ่ะก็คือพอแล้วพอใจกับชีวิต มีชีวิตอย่างมีความสุข มีครอบครัว มีความอบอุ่น อาจจะไม่ได้ตีความหมายคำว่ารวยของเขาด้วยเงินทองเพียงอย่างเดียว ในขณะที่บางคนก็อาจจะมีเงินอยู่แล้ว แต่พอไม่มีความสุขก็ยังคิดว่าตัวเองไม่รวย ไม่มั่งคั่งเท่าที่ควร ก็มีนะคะแบบนี้ เพราะฉะนั้นในคำว่าความร่ำรวยเนี่ยเราลองมามองย้อนดูที่ตัวเราเองว่าถ้าเกิดว่าเราอะอยากจะเป็นคนรวย ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนแนวคิด ปรับเปลี่ยนนิสัย ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ให้มันเป็นไปแบบที่คนรวยเขาทำ เราจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จและร่ำรวยแบบเขาได้หรือเปล่า อ่ะ งั้นเราลองมาดูนะคะว่าแนวคิดของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง คนทั่วไปค่ะ จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการออมเงิน ในขณะที่คนรวยเขาให้ความสำคัญกับการหารายได้เพิ่มค่ะ การมีเงินออมเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เป็นสิ่งสำคัญด้วย ไม่ใช่ผิดเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีรายได้แล้วคุณเลือกที่จะเก็บออม นั่นมันเป็นเรื่องที่ดี แต่บางคนเก็บออมแล้วก็จะอยู่แบบนั้น ไม่ได้เอาไปใช้ให้มันงอกเงย แต่คนที่เขาเป็นคนรวยอะค่ะ เขาจะมีบางส่วนที่เขาแบ่งเก็บออมบ้าง และบางส่วนที่เขาแบ่งเอาไว้เพื่อการลงทุนค่ะ ในเรื่องของการลงทุนของเขาก็คือการหารายได้เพิ่มอีกช่องทาง อาจจะเป็นลงทุนในการพัฒนาตัวเองเมื่อเขามีความรู้เขามีทักษะ เขาสามารถหาเงินเพิ่มจากทักษะที่เขามี หรือบางทีเขาไปลงทุนในช่องทางอื่นที่เขาศึกษามาแล้วว่าไม่มีความเสี่ยง ถ้าเราอ่ะอยากที่จะเป็นคนรวย เราก็ต้องหาเงินให้มันได้มาก แล้วเอาเงินนั้นไปลงทุน แต่ทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยง คุณต้องศึกษารูปแบบวิธีการเรื่องนั้นๆให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน ทำยังไงที่จะให้เงินของคุณเพิ่มขึ้นแบบไม่หยุด ทำยังไงเงินถึงจะมาหมุนเวียนในธุรกิจของคุณและทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอย้ำว่างานนั้นต้องเป็นงานที่สุจริตด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากรวยเร็วแล้วเอาไปทำอะไรที่มันเทาๆ ถ้าแบบนั้นครูเก๋ก็ว่าครูเก๋ไม่สนับสนุนและมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง คนทั่วไปอ่ะมักจะคิดว่าดูถูกความสามารถของตัวเองว่าตัวเองไม่เก่ง ในขณะที่คนรวยเขาไม่คิดแบบนั้น เขาจะเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเขาจะตั้งเป้าหมายในชีวิตค่ะ การตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ และเป็นสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนทั่วไปกับคนรวย คนทั่วไปจะมองเป้าหมายง่ายๆ มองเรื่องไม่เสี่ยงมาก ไม่อยากจะตั้งเป้าหมายระยะยาวหรือใหญ่ อาจจะตั้งแค่เป้าหมายสั้นๆเพียงเท่านั้น ในขณะที่คนรวยจะตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ยิ่งใหญ่ แล้วเขาก็จะค่อยๆก้าวไปเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จค่ะ การตั้งเป้าหมายให้สูงไว้ หรือบางทีอาจจะแทบดูแบบ ดูว่ามันจะเป็นไปไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าเพราะเขามีความเชื่อและสามารถที่เอาชนะมันได้ นอกจากเขาจะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่แล้วอะใจเขาอะก็ต้องใหญ่ด้วย คุณจะทำยังไงคุณถึงจะเป็นคนหนึ่งที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องพร้อมที่จะรับผลตอบแทนที่ คุณได้มาจากความสามารถหรือการันตีความคุณค่าในตัวคุณหรือศักยภาพในตัวคุณนะคะ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณน่ะตั้งเป้าหมายให้คุณถามตัวเองว่าเป้าหมายเนี้ยคุณจะทำมันยังไง คุณจะก้าวไปแบบไหน คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ และลงมือทำทันทีค่ะ อันสิ่งสำคัญคือคุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เพราะถ้าคุณไม่เชื่อและคุณทำมันอย่างลังเล มันถือว่าไม่สำเร็จตั้งแต่ที่คุณไม่เชื่อแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ คนรวยเขาจะไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเดือนเพียงอย่างเดียว แต่ว่าคนทั่วไปก็คือทำงานตรงไหนเงินเดือนเยอะก็จะเลือกตรงนั้นนะคะ แต่คนรวยเนี่ยเขาทำเพื่อการพัฒนาตนเองค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เอาเงินนะคะ เขาเอาเงิน แต่ถ้ามันมีที่ที่เขาต้องเลือกระหว่างว่าสมมุติได้เงินเท่ากันน่ะ แล้วอีกที่หนึ่งเป็นที่ที่เขาได้ใช้ความสามารถพัฒนาตนเองในการเติบโตกับอีกที่หนึ่ง ซึ่งเงินเดือนเท่ากัน แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ความสามารถหรือไม่ได้เรียนรู้ในทักษะต่างๆ ควรจะเลือก เอ้ย เขาอะจะเลือกใน ในที่ที่มันพัฒนาพัฒนาตัวเขาเอง แล้วก็ได้เงินด้วยมากกว่าค่ะ แต่ถ้าบังเอิญว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรือว่าเกี่ยงกับเรื่องเงิน ยังไงซะคนรวยก็มักจะเลือกที่ที่ตัวเองได้พัฒนามากกว่าค่ะ ซึ่งคนทั่วไปจะคิดว่าเอาเรื่องเงินเป็นที่ตั้งก่อน ทำงานที่ไหนได้เงินมากก็จะเลือกที่นั่น ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะคะ เรื่องนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าแค่เปรียบเทียบให้ฟังว่าคนบางคนก็ทนทำงานที่ตัวเองไม่ได้รัก เพียงเพราะว่าออกไปไหนหรือไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ เพราะมันค้ำคอด้วยคำว่าเงินเดือนหรือว่าค่าตอบแทน ทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเองอาจจะมีศักยภาพด้านอื่น ที่พร้อมที่จะไปทำอย่างอื่นแล้วก็ได้เงินมากกว่านั้นก็เป็นได้นะคะ ต่อไปค่ะ คนทั่วไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในขณะที่คนรวยเขาจะประหยัดค่ะ คำว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในที่นี้หมายความว่าคนทั่วไปเนี่ยมักจะซื้อของทุกอย่างที่อยากได้ มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ซื้อไว้ก่อน เอาเป็นว่าของมันต้องมี เพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอง ซึ่งก็ไม่แปลกถ้าคุณมีเงินมากพอที่จะซื้อมัน มันเป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคนรวยอ่ะเขาก็ใช้จ่ายเงินเหมือนกันนะ ไม่ใช่เขาไม่ใช้ แต่ว่าสิ่งที่เขาได้มาต้องคุ้มค่าและมีมูลค่าที่จะต่อยอดเอ่อหรือเป็นประโยชน์หรือจำเป็นกับตัวเขาเองทั้งตอนนี้และในอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเลือกซื้ออ่ะบางคนอาจจะมองว่าเออไม่ใช่สิ่งของแบรนด์เนมหรือสิ่งของธรรมดาหรืออะไรก็แล้วแต่การที่คนรวยเขาเลือกใช้ของอ่ะเขาคิดแล้วว่าสิ่งนั้นมันจะมีประโยชน์กับเขาไม่ได้ใช้แบบฟุ่มเฟือยหรือซื้อแบบว่า คือคุณอาจจะเห็นว่าเขาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อนาฬิกาหรือซื้ออะไรที่มันราคาแพง แต่เพราะเขามองแล้วว่าเพราะของมันดีมันเลยใช้ได้ระยะยาวมากกว่าที่จะซื้อของไม่จำเป็น แล้วก็หักแล้วก็พังแล้วก็ต้องทิ้งไปในที่สุดประมาณนี้ค่ะ คือเลือกความคุ้มค่าของของที่ซื้อมามากกว่าที่จะเลือกว่าราคาถูกหรือราคาแพงอะค่ะ ทีนี้คนรวยนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ยอมลำบากก่อนในช่วงหนึ่ง ช่วงระยะเวลาที่เขาสร้างตัวเขาจะยอมลำบาก ในขณะที่คนทั่วไปก็จะใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบตามความสบายอะค่ะ ไม่แปลกที่คุณจะชอบความสบาย ทุกคนก็ชอบความสบายค่ะ คนทั่วไปก็เลยคิดว่าการที่มีงานทำ มีเงินใช้ทุกเดือน ไม่ต้องออกไปเสี่ยงอะไร ถือว่าเป็นชีวิตที่สบายแล้ว ตื่นเช้าไปทำงาน เลิกงานก็กลับบ้าน นี่ก็แค่นี้มีความสุข ซึ่งแตกต่างจากคนรวยนะคะ คนรวยเขาจะมีความพิเศษที่มากกว่านั้นคือ เขาจะหากิจกรรม หรือจะหาธุรกิจอย่างอื่นที่เขาจะทำเสริมไปกับเงินเดือนหรือเงินงานประจำที่เขาทำอยู่ หรือบางครั้งถ้าเขาเห็นความเป็นไปได้ เขาก็จะเลือกที่จะทำธุรกิจ หรือสิ่งที่ทำให้เขาร่ำรวยหรือมีค่าตอบแทนได้ตามความสามารถของเขา คือเขากล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน บางคนก็จะไม่กล้าใช่ไหม อย่างเช่นคุณจะเห็นหลายๆคนที่บางทีทำงานประจำ แต่พอเห็นว่าลู่ทางว่าไปทำธุรกิจแล้วมันสามารถได้เงินมากกว่าเงินเดือนประจำ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะไม่กล้าตัดสินใจที่จะลาออก แต่คนรวยถ้าเขาเห็นโอกาสเขาจะไม่รั้งรอค่ะ เขาก็จะลาออกเพื่อไปทำงานประจำของ เอ้ย เพื่อไปทำงานธุรกิจที่เขามองแล้วว่ามันให้ค่าตอบแทนสูงกว่าไปทุ่มเวลาให้กับตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของเขานะคะ และปิดท้ายค่ะ คนรวยเนี่ยเขาจะ เอิ่ม มีความคิดที่แบบว่าในการลงมือทำ ไม่ใช่แบบว่าใช้ชีวิตเป็นวันๆ ข้อนี้แตกต่างกันมากเลยเหมือนกันนะคะ ระหว่างคนรวยกับคนทั่วไป เพราะว่าคนรวยอ่ะไม่ใช่จะคิดเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียว วิธีคิดที่แตกต่างกันมันก็ทำให้คนให้คนเรามีความก้าวหน้าที่แตกต่างกันด้วย คนรวยเขาไม่หยุดนิ่ง เวลาเขาคิดอะไรใหม่ๆเนี่ย เขาจะลงมือทำเลย มันหาสิ่งใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ เรียนรู้พัฒนา ถามว่าเขามีผิดพลาดไหม มีผิดหวังไหม หรือมีทำไม่ได้บ้างไหม มีค่ะ ไม่มีอะไรที่มันไกลเกินเอื้อม จากการลงมือทำแน่นอน ยิ่ง ยิ่งเขาผิดพลาด ยิ่งเขาล้มเหลว ยิ่งเขาไม่ประสบความสำเร็จนี่แหละ มันยิ่งเป็นบทเรียนตอกย้ำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องพัฒนาตัวเขาเองไปในด้านไหน ต้องแก้ไขยังไง และยิ่งเขาผิดพลาดล้มเหลวบ่อยครั้ง ก็ยิ่งเป็นพลังเสริมความแข็งแกร่งให้เขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายในต่อโอกาสต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ครูเก๋หวังว่านะคะ ข้อคิดดีๆเหล่านี้จะช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติของคุณหรือช่วยทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ หรือบางคนอาจจะพอใจในชีวิตทุกวันนี้ที่มีอยู่แล้ว อยู่แบบสบายในคอมฟอร์ตโซนไม่ได้ดิ้นรนอะไร ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นเดียวกันค่ะ ก็อย่างที่ครูเก๋บอกนั่นแหละค่ะ ชีวิตของคนเรามันไม่มีถูกมันไม่มีผิด อันนี้ครูเก๋มีโอกาสได้อ่าน บทความแง่คิดดีๆ ครูเก๋ก็มาแบ่งปัน เผื่อว่าคุณเองมาฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเออมีบางข้อที่คุณนำไปปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันในหน้าที่การงานของคุณก็อาจจะเป็นได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สำหรับคนที่ชื่นชอบและเข้ามาติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันและถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไรคุณพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ